Elsa อยู่นี่นะ แล้วโดนนกด่าอยู่ นกโฉบไปโฉบมาเนี่ย เออ มันกัดอะไรไม่รู้เนี่ย ต้าทำอะไรอ่ะ นกด่าเลย อ๋อเหรอ
เออ ลูกนก Elsa ไม่เอาลูก
ต้า ไม่เอา
ซ่าไม่เอานะ
ไม่เอา ปล่อยมัน
ลูกมันจริงๆด้วย Elsa ไม่เอาลูกไม่เอา
ต้า พอ
แม่มันรอก่อน
เออ
มันหาลูก
ถึงว่า
ไว้อย่าไว้
ต้ามันลูกนก Elsa Elsa มานี่มาเอาขนม
เอาไว้ไหนดีวะ
ต้า
ลูกนก
Elsa ซ่าไปขนม